นวัตกรรมทางการเกษตรวันนี้ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ ก็คือ โรงเรือนรักพืชค่ะ หรือว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ Smart Greenhouse Knockdown Double Roof GH1 ค่ะ ก่อนจะพูดถึงโรงเรือนรักพืชนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโรงเรือนปลูกผักปกติก่อนค่ะ โดยทั่วไปนะคะ โรงเรือนปลูกผักนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เกษตรกรเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากค่ะ เพราะตอบโจทย์เรื่องของการปลูกพืชได้ทุกฤดูกาลค่ะ โดยรูปแบบโรงเรือนมีหลายแบบนะคะ ให้เลือกนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดพืชและก็เงินทุนของเกษตรกรค่ะ โรงเรือนปลูกพืชนะคะ แบ่งได้มีดังนี้ค่ะ โรงเรือนทรงหลังคาโค้งแบบขาเอียง โรงเรือนทรงหลังคาโค้งแบบขาตรง โรงเรือนทรงหลังคาโค้งสองชั้นค่ะ โรงเรือนทรงหลังคาฟันเลื่อย และโรงเรือนแบบปรับอากาศเป็นต้นค่ะ ความหมายของโรงเรือนรักพืชค่ะ โรงเรือนรักพืชนะคะ หมายถึงโรงเรือนที่ไว้สำหรับปลูกพืชแบบถอดประกอบได้ทั้งโครงสร้างและฐานรากค่ะ เคลื่อนย้ายประกอบใหม่ได้ทั้งหลังเลย ติดตั้งระบบติดตามและควบคุมสภาวะแวดล้อมภายนอกและภายในโรงเรือนได้ แล้วก็ปรับได้ทั้งอุณหภูมิอากาศ ความชื้นสัมผัส ความเข้มแสง และความชื้นดินค่ะ ลักษณะของโรงเรือนนะคะ จะมีโครงสร้างโรงเรือนเป็นโครงสร้างเหล็กชุดกัลวาไนซ์หลังคาพลาสติกใสหนา 150 ไมครอนค่ะ มุ้ง 32 ตาต่อตารางนิ้ว เสาเข็มคอนกรีต หรือเสาเข็มเกลียวถอดย้ายได้ค่ะ ตัวลักษณะของโรงเรือนนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ ขนาดของความกว้างยาวและสูงนะคะ เป็นหน่วยเมตรค่ะ โรงเรือนนะคะ6คูณ21คูณ5.6 ค่ะ จะได้ห้องกันแมลงภายในหลังคาพลาสติกใสนะคะ3คูณ3คูณ3ค่ะ และห้องกันแมลงภายนอกหลังคาเมทัลชีท PU โฟมนะคะ2คูณ6คูณ3ค่ะ อีกอย่างนะคะก็คือจะเป็น8คูณ21คูณ5.6 นะคะ จะได้ห้องกันแมลงภายในหลังคาพลาสติกใสอยู่ที่3คูณ4คูณ3ค่ะ และห้องกันแมลงภายนอกนะคะ จะเป็น2คูณ6คูณ3ค่ะ ส่วนราคาติดตั้งของอันแรกนะคะ จะอยู่ที่โรงเรือนนะคะ ห้องกันแมลงภายในเนี่ย 170,000 บาทค่ะ และโรงเรือนห้องกันแมลงภายนอกนะคะ 188,000 บาทค่ะ แบบอันที่2นะคะ โรงเรือนจะมีห้องกันแมลงภายในนะคะ จะราคา 200,000 บาทค่ะ และห้องกันแมลงแบบภายนอกนะคะ จะราคา 216,000 บาทค่ะ โดยทั้งนี้นะคะไม่รวมค่าขนส่งหรือค่าเดินทางค่ะ ในเรื่องของระบบควบคุมอัจฉริยะนะคะ จะมีที่เป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมนะคะ ดังนี้ค่ะ ระบายความร้อนได้อัตโนมัติค่ะ มีม่านพรางแสงอัตโนมัติค่ะ น้ำหยดอัตโนมัติ และสเปรย์หมอกอัตโนมัติให้ค่ะ ฟังก์ชันการทำงานนะคะ จะมีการตั้งค่าอัตโนมัติค่ะ สั่งการตรงได้โดยผู้ใช้งาน สามารถควบคุมโดยการตั้งเวลาหรือตั้งค่าเซ็นเซอร์ค่ะ แสดงค่ากราฟสถิติเก็บข้อมูลย้อนหลัง 1 ปี โดยฟังก์ชันที่มีให้มาก็จะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ความชื้นอากาศ ควบคุมสเปรย์หมอกค่ะ เซ็นเซอร์ความชื้นดิน ควบคุมการให้น้ำค่ะ เซ็นเซอร์ความเข้มแสงนะคะ จะควบคุมม่านพรางแสงอัตโนมัติค่ะ และเซ็นเซอร์อุณหภูมิอากาศนะคะ จะเป็นการควบคุมพัดลมระบายอากาศค่ะ ประโยชน์นะคะก็คือลดการให้น้ำแล้วก็ลดการสูญเสียปุ๋ยค่ะ ลดอุณหภูมิด้วยพัดลมระบายอากาศและสเปรย์หมอก แล้วก็ได้ม่านพรางแสงอัตโนมัตินะคะ ทราบอายุงานพลาสติกมุงหลังคา ทราบค่าสภาวะแวดล้อมนะคะ ในโรงเรือน แล้วก็สั่งการได้จากมือถือค่ะ เหตุผลที่ชื่นชอบนวัตกรรมนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากนวัตกรรมโรงเรือนรักษ์พืชเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกร ทั้งการทำงานทางเกษตรให้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ และก็ยังมีเซ็นเซอร์เนี่ยที่ช่วยจับแล้วก็ลดการกังวลนะคะ เกี่ยวกับปัญหาสภาพแวดล้อม มีเวลามากขึ้นค่ะ มีความสะดวกสบาย สามารถควบคุมได้จากมือถือนะคะ มีข้อมูลต่างๆเนี่ยให้ดูย้อนหลังได้ด้วย แล้วก็ประหยัดทรัพยากรนะคะ ในการทำการเกษตรค่ะ